สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ก็มาทักทายในช่วงเช้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอชิ้นแรกเรียกว่าลายรวงข้าวสีน้ำเงินสวยมาก บนท้องผ้าก็จะเป็นลายรวงข้าวมีเชิงบนล่างคู่ ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร ราคาวันนี้พิเศษนะคะ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทอาบน้ำยาฟรีนะคะ สีเข้มแบบนี้หาเสื้อใส่ได้ ไม่ว่าสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีขาว ใส่ได้หมดบนท้องผ้าสีแบบไหนก็เอาตัวนั้นมาประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ มาดูในชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองเรียกว่าลายดอกมะเขือนะคะ ใครไม่มีลายดอกมะเขือก็ถือว่าอ่ายังได้ผ้าใหม่ไม่ครบนะคะ เพราะว่าลายดอกมะเขือนั้นก็เป็นลายที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์เช่นกัน เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีลายดอกมะเขือแล้วก็ลายโฮลอ่าใครยังมีก็ทักทายมาราคาวันนี้พิเศษมากๆนะคะ สวยด้วยสีสันบนท้องผ้านั้นหลากสีหาเสื้อใส่ได้ง่ายจริงๆนะคะ ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ทักทายมาได้ราคาพิเศษ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ชิ้นที่สาม ลายนางสนมชิ้นนี้ทำยากค่ะ ใครใส่ก็สวยแน่นอน เพราะว่าเป็นแนวยืนนะคะ แล้วก็มีหน้านางด้วย เห็นไหมคะ มีหน้านาง มีเชิงบนล่างคู่ ลายนางสนมก็ถือว่าเป็นงานที่ทำยาก ชิ้นนี้มีความพิเศษก็คือมีหน้านาง เวลาเรานุ่งจีบหน้านางก็จะโชว์หน้านางราคาก็สูงขึ้นมานิดหนึ่ง ก็ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าเป็นลายที่ทำยาก มีรูปช้างอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ เชิงบนล่างคู่ ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร หาเสื้อใส่ได้ง่ายนะคะ บนท้องผ้าลายสวยมากเลยนะคะสำหรับลายนางสนม มีหลากหลายบนท้องผ้านะคะ งดงามจริงๆ สมกับราคานะคะ มาดูในชิ้นที่ห้า ชิ้นที่ห้าก็เป็นงานสามตะกอ เป็นลายประยุกต์โบราณนะคะ สีสันนั้นก็สวยงาม เช่นกันมีเชิงล่างที่งดงามนะคะ เป็นชั้นๆ และก็มีลายต้นสนอยู่ด้านล่าง เรียกว่าเชิงนะคะ ท้องผ้านั้นก็สวยสดใสมากๆค่ะ ราคาพิเศษ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักขอบคุณมากๆเลยนะคะ